ต่อเนื่องจากคลิปคราวที่แล้วนะครับ คันนี้นะครับที่เพิ่งเอามาล่าสุดนะครับ ผมล้างแล้วก็ เช็ดขัด ให้มันดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ ลองดูรอบๆคันดู คันนี้ผมยังไม่ได้บิ้วนะครับ มาเดิมๆอย่างนี้ สภาพดีนะครับ แต่คันนี้ผมได้เปลี่ยน อะไหล่ในเครื่องแล้วนะครับ มันมีเสียงดังก็คือตัวโซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็ตัวดันโซ่นะครับ ตัวดันโซ่คืออยู่ตรงนู้น นี่นะครับ ตัวดันโซ่ตัวนี้นะครับ ของแท้ แล้วก็โซ่ราวลิ้นข้างในนะครับ แล้วก็มีตรงนี้จะมีกิ๊บล็อกสเตอร์อันนึงที่เปลี่ยนไปแล้ว นอกนั้นก็เดิมๆครับ มาดูทีละจุด ช่วงบนก็เดิมนะครับผม แฮนด์ตุ๊กตา กระจก มือเบรก มือคลัตช์ในเดิมนะครับ แต่ปั๊มเบรก ปั๊มเบรกนี่เปลี่ยนมาแล้ว ไม่ใช่ของเดิมนะครับ เปลี่ยนมาแล้วตัวหนึ่ง ไฟเลี้ยวสภาพดีนะครับ ไฟหน้าก็สภาพดีนะครับ มีตำหนิบ้าง มีรอยบุบอยู่บ้างนิดหน่อย ไม่น่าเกลียดครับ สวยอยู่ นี่ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาสวย บางโคนสียังสวย พอดีผมจอดหน้าร้านน่ะ แล้วมันมีฝุ่นเยอะ มันก็เลยดูหมองๆลงบ้าง หลังจากที่ ล้างขัดครั้งแรกนะครับ แต่ก็ยังโอเค ยางสภาพพอใช้ได้นะครับ ยางหน้าพอใช้ได้ ดอกยังเยอะ จานดิสก็โอเคนะครับ คันนี้เปลี่ยน เอ่อ อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ สาย สายใหม่ เปลี่ยนใหม่แล้ว นี่นะครับ เปลี่ยนใหม่ สายติดรถมามันสั้นเกินไป กันล้ม มีกันล้มนะครับคันนี้ ทรง น่าจะเรียกทรงสมอนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็มีแต่คู่ ลองดูสีถังบ้างครับ สีถัง ถือว่าสวยนะครับ ใช้ได้ ตำหนิมีบ้างนิดหน่อย นี่ครับ แต่โดยรวมก็ดีนะครับ จะให้ดูในถังน้ำมันนะครับ โอเค ดูถังน้ำมันนะครับ ข้างในนะครับ ครับ สภาพสวยมากนะครับ แทบจะไม่มีสนิมเลยนะครับ เท่าที่มองด้วยตาเปล่านี่ยังไม่เห็นสนิมข้างในถังเลยนะครับ นะครับ สภาพดีมาก รถจอดในร่มนะครับ ดูเครื่องครับผม คาบูเดิม ฝาเครื่องก็สภาพพอใช้อยู่นะครับ ยังไม่ปัดเงานะครับ ปัดเงาจะยิ่งสวยกว่านี้ พักเท้าใส่แบบแบนมาแล้วนะครับ วางเท้าสบายนะครับ ดีกว่าดีกว่าพักเท้าเดิมนะครับ ความสบายนี่ใช้งานได้ดีกว่า ท่อก็สภาพ พอใช้ได้ มีรอย มีตำหนินิดหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะไปครูดข้างทางมาตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ โดยรวมก็ยังสวยอยู่ เบาะก็มีรอย มีรอยนะครับ ตรงนี้ มีกระเป๋าข้างให้คู่หนึ่งนะครับ ถอดมาจากคันอื่น ใส่คันนี้เหมาะกว่า เพราะว่าคันนี้มีกล่องท้ายด้วย นะครับ ถ้าไม่ใส่กระเป๋าข้างมันมีแต่กล่องมันจะดูแบบ ไม่สมดุลนะครับ ใครไม่ชอบก็ถอดออกได้ ดูยางหลังนะครับ ยางหลังใหม่ ยังใหม่อยู่นะ สวยอยู่ จานยึดหลังก็พอใช้ได้อยู่นะครับ พอใช้ได้อยู่ ไฟท้ายสภาพสวยนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังก็โอเคเลย สภาพดีครับ โซ่สเตอร์ดีครับของใหม่ เอ่อโทษทีครับ โซ่สภาพ ใหม่แต่ว่ามันมีน้ำมันเครื่องนะครับนี่ครับ ยังโอเคไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ใหม่มือหนึ่งนะหมายถึงว่าสภาพใหม่ยังยังใหม่ยังดีอยู่สเตอร์ก็ดีอยู่ครับ ดูโช้ค โช้คสวยมากนะครับคันนี้เห็นไหมครับ สนิมในแกนยังไม่ค่อยมีนะครับ นี่สวยมาก ดูจากหูโช้คนะครับ หูโช้คนี่ขาวเลย ปกติจะไม่เนียนอย่างนี้ที่ที่ตั้งแต่ขายมานะครับ คันนี้โช้คสวยที่สุดแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตหูโช้คข้างบนนะครับ สภาพสวยมาก แกนโช้คก็ไม่ค่อยมี ไม่มีสนิมนะ มีแต่ มีแต่พวกคราบดินนะครับ ถ้ามีเวลาขัดหน่อยนี่แจ๋วเลย โอเค ก๊อกน้ำมันเดิม เออลองฟังเสียงดูนะครับ ตัดง่ายนะครับ เครื่องก็โอเคดีนะครับ ผมเปลี่ยนแค่โซ่ราวลิ้นกับตัวดันโซ่เองนะครับในเครื่อง เสียงเพราะนะครับ ระบบไฟดีทุกอย่างนะครับ โอเค แต่ดังมากครับ โอเคครับ สภาพนี้นะครับผมเปิดขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สภาพนี้พร้อมของแต่งนะครับ ของแต่งก็หลายอย่างแล้วนะครับ รับประกันเครื่องให้สามเดือนเหมือนเดิม แต่ถ้าใครไม่เอารับประกันเครื่องผมก็ลดให้อีก สองพัน บาทนะครับ ขี่ไปอย่าให้น้ำมันน้ำมันเครื่องขาด อย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งก็พอแล้วครับ โอเค ดูรถได้ที่สนามบินน้ำนนทบุรี ห้าสิบ นะครับ เบอร์ผมก็อยู่บนหัวเว็บเลย ศูนย์ แปด หก ห้า สาม หก เก้า หก สาม สอง นะครับ ใครมีรถอยากจะมาเทิร์นก็ได้นะครับ รับเหมือนกัน แต่ว่าผมจะเลือกเป็นบางรุ่นนะครับ ไม่ได้เลือกทุกรุ่น โอเค ขอบคุณครับ